ครับตอนนี้นะครับ ผมต่อเอ่อก่อนที่ผมจะต่อ boost converter ตัวนี้นะครับ ผมให้ดูก่อนนะว่า ก่อนที่ผมจะต่อ boost converter นะครับ ตอนนี้คือ ไฟนะมาทุกอย่างนะครับ ไฟมา สิบสอง โวลต์ทุกอย่างนะครับ แต่แอมมันไม่ขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับแอมมันไม่ขึ้นนะ นี่นะครับ ผมก็ต่อปกตินะครับ ต่อผ่าน power supply นะครับ บวกลบนะมาเข้า ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ลงมาที่แบตนะครับ มันก็ยังขึ้นศูนย์แอมป์นะ แต่โวลต์มันมานะครับ โวลต์มันมา สิบสอง โวลต์นะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกอีกนะครับ หา charger นะครับ ตัวนี้เลยนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้นะครับ แอมป์ขึ้นแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ได้ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะ ก็คือ boost จาก boost จากตัวนี้นะครับ สวัสดีครับผม ตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้ะ ตาหนุ่มมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะจ๊ะ ก็มาทำงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับผมกับแผงอะมอร์ฟัสเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะครับ อ่าวันนี้นะครับพบเจอกับตาหนุ่มนะครับ ก็มี แนวความรู้นะครับ มีเกร็ดความรู้มานำเสนอแด่เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังนะครับกำลังเรียนรู้กำลังศึกษานะครับ เกี่ยวกับพลังงานทางเลือกนะครับ เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผง poly แผงโมโน แผงอะมอร์ฟัสนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังศึกษาเกี่ยวกับแผงอะมอร์ฟัสนะครับ ซึ่งผมมีอยู่สองแผงนะ ผมบอกก่อนนะครับ บอกทุกคลิปเลยนะครับว่าแผงอะมอร์ฟัสนะครับ โวลต์มันจะสูงนะครับ แอมป์มันจะต่ำนะครับผมหา charger เนี่ยชาร์จค่อนข้างยากนะครับ ต้องเป็น charger MPPT นะครับผม มันจะได้ชาร์จเต็มประสิทธิภาพของมันนะครับอ่า วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับแผงอะมอร์ฟัสนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะทำเกี่ยวกับอะไรครับผม โอเคครับ อ่าแผงโซลาร์เซลล์สองแผงเหมือนเดิมครับผมที่เดิมเลยนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนเป็นเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะจ๊ะเวลานี้นะครับ แผงอะมอร์ฟัสสองแผงเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับ สองแผงนะ วันนี้ผมจะต่อแบบ อนุกรมเหมือนเดิมนะครับ ต่ออนุกรมเหมือนเดิมนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ผมอ่ามาเพิ่มโวลต์นะครับแอมเหมือนเดิมนะครับ ผมอ่า สืบเนื่องจากนะครับอ่า เดี๋ยวนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำเอ่อ ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโซลาร์ชาร์เจอร์นะครับ ที่ผ่าน หม้อแปลงนะครับ power supply แล้วก็ เอาเข้า charger เลยนะครับ ปรากฏว่านะครับแอมมันไม่ขึ้นนะครับผมนะครับ กระแสแอมมันไม่ขึ้นนะครับผม นี่นะครับ แผงสองแผงผมนะอ่าวันนี้ก็เลย หาวิธีได้แล้วนะครับ พอดีว่า ผมไปเจอนะครับจำ พี่น้องจำคลิปคลิปหนึ่งได้ไหมครับ ที่ผมรีวิวกับตัวบล็อก BOOST CONVERTER นะครับ ตัวนั้นเลยนะครับ ผมอ่าพอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะจ๊ะ BOOST CONVERTER ตัวนี้นะครับ ก็เลยลองต่อดูนะครับ เพื่อเอามา boost กระแสนะครับ boost กระแสไปหา charger นะครับ ตัวนี้เลยนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้นะครับ แอมขึ้นแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ได้ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะ ก็คือ boost จาก boost จากตัวนี้นะครับ boost ผ่านตัว BOOST CONVERTER ตัวนี้นะ ที่ผมซื้อมาตัว เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ผมรีวิวไปนานแล้วแหละนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็กลับไปดูคลิปนั้น แล้วก็ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ ว่าผมซื้อมาจาก เอ่อที่ไหนนะครับ ที่ Shopee นะครับ จากเจ้าไหนก็เข้าไปหาดูกันเอาเองนะจ๊ะ นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้นะ เอ่อผมเกริ่นก่อนนะ คือแอมมันก็ขึ้นแล้วนะ นี่นะครับ อันนี้คือมันวนอยู่นะ นี่นะครับ มันขึ้น สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ มันก็ boost วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สองจุดแปด นะครับ ตามความแรงของแดดนะครับ ผมแดดตอนนี้คือ สิบเอ็ดโมง ห้านาทีหกนาทีแล้วนะจ๊ะ นี่นะครับ แอมมันขึ้นแล้วนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมต่อยังไงนะวันนี้นะ อ่า โอเคครับผม มาต่อกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ต่อผ่าน สายไฟเหมือนเดิมนะครับ บวกลบตัวนี้นะ มาเข้าสายไฟ เอ ซี นะครับ ไม่มีขั้วนะ นี่นะครับ เข้าสายไฟ เอ ซี เนี่ยนี่นะครับ สีนี้นะสองเส้น นะครับ มาปึ๊บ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 มาก็เข้า power supply เหมือนเดิมครับ power ตัวเก่าๆของผมนั่นแหละนะครับ เก่าๆนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็จ้ำ จ้ำตรงหัวมันนะครับจ้ำตรงนู้นนะ ตรงหัวนะครับ สี เขียวกับสีดำนะครับจ้ำตรงนี้นะ สีเขียวกับสีดำตรงนี้นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ผมก็ปอกสายนะครับ ที่อยู่ข้างหลังนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่นะครับ สายมันนะ อ่า นี่นะ สายออกมาจากนี่นะครับ เหลืองกับดำนะครับ นี่นะครับ เหลืองกับดำนะ ผมปอกรวมๆกันนะครับ เหลืองกับดำนะครับ ซึ่งนะครับ สายสีเหลืองนะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ สายสีดำเป็นขั้วลบนะครับ ผมนี่นะ โดยผมจะต่อผ่าน terminal นะครับ ผมต่อผ่านตัวนี้นะ terminal ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะ ปึ๊บนะครับ ต่อสายไฟเข้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาอะไรจิ้มก่อน อ่า นี่นะครับ ต่อสายไฟเข้าตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่า เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับผม เนาะ นะ อ่า นะครับ ผมต่อผ่านตัว เอ่อ power supply นะครับ โดยที่ผมตัดสายสีเหลืองกับสายสีดำนะครับ มาพันรวมกันนะ มันจะได้ไฟมันจะได้เดินสะดวกนะครับ เนาะ แล้วก็ทำเป็นสีเหลืองนะครับ จะเป็นขั้วบวก สีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ นี่ครับ ต่อปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเข้ามานี่นะครับ ต่อผ่านตัว เอ่อ buck converter นะครับผมอ่านะครับ ก็คือ in เข้านี่นะ ต่อเอาออกมาจากตัว power supply นะครับ เอามาปุ๊บ แล้วก็มาเข้า in ตัว boost converter นะครับ เป็นจะเป็นบวกลบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวผมปรับกล้องก่อนนะแป๊บนึง อ่า นี่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมปรับกล้องก่อนแป๊บนึง อ่า นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับก็คือ เอ่อ ไฟออกจาก power supply นะครับ มานี่นะครับ วิ่ง เอ่อ สีเหลืองนี้จะเป็นบวกนะครับ สีดำเป็นลบนะครับ วิ่งมานี่นะครับมาเข้านะครับ เข้าตัวนี้นะครับ เข้า boost converter นะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับ มันจะมี เอ่อ มันจะมีฝั่งเดียวนะครับ in กับ out นะ มันจะเป็นฝั่งเดียวนะครับ ดูดีๆนะครับ รุ่นนี้นะ นะครับผม อ่า นี่นะครับ ไฟสายไฟสีแดงนะครับ มาจาก เอ่อ power supply นะครับ ก็จะเป็น in เข้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดกระแสให้ดูนะครับ ว่ามันมาเท่าไหร่นะ อ่า วัดโวลต์ให้ดูนะครับ ว่ามันมาเท่าไหร่ นะครับ สังเกตดูจาก ตัว clamp meter นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับ clamp meter นะ อ่า นี่นะครับ เห็นกันไหมอ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผม จับคนเดียว อ่า เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ตอนนี้คือไฟเข้านะครับ สิบเอ็ดจุด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ไม่ถึง สิบสอง ด้วยซ้ำนะครับ อ่า ล็อกไว้นะครับ นี่นะครับ ไฟมันมานะครับ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับผม สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ นี่นะครับ โวลต์ที่มันมานะ โวลต์เข้านะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูโวลต์ออกครับ โวลต์ออกนะครับ ออกตั้ง สิบห้า โวลต์เลยนะครับผม สิบห้าจุดสี่หก นะครับ อันนี้คือขาออกนะ อันนี้ไฟออกนะครับ ไฟออกนะ อันนี้คือไฟออกไปหา charger นะครับ สิบห้าจุดสี่หก นะครับ คือผมปรับขึ้นนะครับ มันปรับสามารถปรับโวลต์ขึ้นได้นะ ตัวนี้นะครับ โดยการปรับตัวนี้นะครับ ตัวปรับอยู่ข้างล่างนะ นี่นะครับผม ตัวปรับมันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตัวปรับนะ นี่นะครับผม นี่นะ ตัวปรับโวลต์นะครับ ตัวนี้ปรับได้แค่โวลต์นะครับผม ปรับแอมป์นี่คือปรับไม่ได้นะ ผมปรับขึ้นไป สิบห้า เลยนะครับ สิบห้า โวลต์เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูใหม่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะ นี่นะครับ ผมปรับขึ้นไป สิบห้า โวลต์เลยนะครับ อ่า ล็อกไว้นะครับ นี่ครับ ผมปรับโวลต์ขึ้นไป สิบห้าจุดสี่หก โวลต์เลยนะครับผม แอมป์มันถึงขึ้นไป สามจุดศูนย์ แอมป์นะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะ จับตัว boost converter ให้ดูนะครับ ก็ไม่ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลยเย็นเย็นนะครับนี่ ขนาดผมปรับขึ้นไป สิบห้า โวลต์นะ นี่นะครับ เย็นเย็นครับ เย็น ออกจะอุ่นๆนิดนึงนะครับ ตัวตัว boost converter นะครับ นี่นะครับ อุ่นๆนะฮะ อ่าดูกระแสชาร์จนะครับ นี่นะครับ ดูครับ สองจุดเก้า นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ กระแสชาร์จลงลงแบตนะครับ ตอนนี้ อ่า นะครับ ผมตั้งไว้ที่ สิบสี่จุดสาม โวลต์นะครับ ให้มันชาร์จนะ เราจะปรับขึ้นก็ได้นะครับ เราจะปรับเท่าไหร่อ่ะ เอาสัก สิบสี่ สิบสี่จุด เจ็ด อ่า นะครับ ประมาณนี้เนาะ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อ่า อ่า นะครับ แอมที่มันชาร์จนะครับ ก็ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า สาม นะครับ แล้วแต่แสงแดดนะ นี่นะครับผม แอมมันขึ้นแล้วนะครับผม แอมขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่อชาร์จกับแบตลูกนี้นะ นี่นะครับผม แบตลูกนี้นะ นี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ เจ็ดจุดสอง แอมป์นะ ตัวนี้นะครับ เป็นแบตกึ่งแห้งนะ ตัวนี้ครับ เป็นแบต ยู พี เอส เก่านะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองวัด วัดแบตให้ดูนะครับ วัดโวลต์แบตให้ดูนะครับ ว่าแบตมันมีกี่โวลต์นะครับผม นะแป๊บหนึ่งนะ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดแปด นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือมันชาร์จด้วยนะครับ นี่นะครับ สิบสี่จุดหก จุดหกแปด สิบสี่จุดแปดสี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมโวลต์ของแบตนะ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะปิดระบบก่อนนะครับ อ่า โอเคครับ ผมปิดแล้วนะ ปิดระบบไฟทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ หน้าจอ เอ่อ หน้าจอก็ขึ้น ไม่มีไฟมาจากแผงแล้วนะ นี่นะครับ หน้าจอขึ้น ศูนย์ ศูนย์ แอมป์แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองวัดแบตดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นกี่โวลต์นะครับผม ตอนนี้นะ ไฟในแบตเตอรี่เลยนะครับผม อืม ดูนะครับ สิบสองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ตอนนี้คือไฟที่อยู่ในแบตนะครับ สิบสองจุดเจ็ดแปด เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ สิบสองจุดเจ็ดหก ประมาณนี้นะครับผม แบตก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สิบสองจุดเจ็ดห้า ประมาณนี้นะครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้คือโวลต์จากแบตนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะ สะท้อนนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทุกอย่างนะครับ ผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะ งง จะงงยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกผมนะครับ ว่าจะให้ผมต่อให้ดูยังไงบ้างนะครับ คือผมสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมต่อตัว ชาร์เจอร์นะครับต่อผ่านตัว power supply นะครับมา charger เลยนะครับ แอมมันไม่ขึ้นนะครับผมเนาะผมก็เลย ไปค้นดูในกล่องนะครับผมนึกนึกขึ้นได้นะครับว่าผมมี boost converter อยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะครับตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทตัวนี้นะครับ มันสามารถเอามา boost ได้นะครับผมเนี่ยนะครับ คือเราไม่ต้องซื้อตัว ผมเคยรีวิวไอ้ตัวหนึ่งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ อ่านะครับเมื่อก่อนนะครับผมจะรีวิวตัวนี้ไว้นะครับเป็นตัว ลดแรงดันนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ลดแรงดันตัวผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเกี่ยวกับแผงอะมอร์ฟัสนะครับเป็นการลดลดแรงดันลดโวลต์ลงนะครับ ให้มันออกสิบสองโวลต์นะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมไม่ work ครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับตัวลดแรงดันนะครับตัวนี้นะลดแรงดันลงนะครับ อ่านะครับมาพูดถึง ตัวนี้กันนะครับ อ่าทุกวันนี้นะครับผมใช้ผ่านตัว power supply ตัวนี้นะครับ work กว่านะครับ คือผมมีแผงอะมอร์ฟัสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแผงนะครับเพื่อต่ออนุกรมกันนะครับแล้วก็มาต่อผ่านตัว power supply ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อออกเป็นสิบสองโวลต์นะครับเข้ามาหาตัว ตัว boost converter นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับถ้าต่อตรงๆเข้ากับ charger เลยนะครับ โวลต์มันจะไม่ถึงนะครับแอมมันจะไม่ขึ้นนะครับผมทีนี้คือแอมมันขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าผมต่อผ่านตัว boost converter ก่อนนะครับเพื่อ boost กระแสขึ้นนะครับ เพื่อ boost โวลต์ขึ้นนะครับแล้วก็ให้มันชาร์จกับตัว ลงแบตได้นะครับตัวนี้นะนะครับผม แบตก็อุ่นๆนะครับตัว boost converter ก็อุ่นๆนะครับผมตัวนี้ผมซื้อเจ็ดสิบเก้าบาทนะตัวนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผมผมรีวิวเอาไว้แล้วนะครับกับตัว ตัวบล็อกตัว buck converter ตัวนี้นะครับตัวลดกระแส ลดโวลต์ลงนะครับเพื่อให้ drop โวลต์ลงให้มันเหลือสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็ออก ออกมาผ่าน charger นะครับแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้ เนาะเดี๋ยวจะเอามา ดี ไอ วาย อย่างอื่นแทนนะครับตัวนี้อ่า นะครับ เอาเป็นปัจจุบันดีกว่านะครับผมต่อผ่านตัว power supply แล้วก็ผ่านตัว boost converter นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง boost boost กระแสขึ้นนะครับอ่าผมจะ boost ลง boost ขึ้นให้ดูนะครับ โดย ผ่าน อ่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมอ่าโดยผ่านตัวนี้นะครับ clamp meter ตัวนี้นะเพื่อนๆดูดูในหน้าจอ clamp meter นะครับผมกับดูในหน้าจอของ ตัว ตัวนี้ด้วยนะครับมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะอ่า ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง boost ขึ้นดูนะครับ boost ขึ้น boost ลงนะครับดูนะครับว่ามันจะ กระแสมันจะเท่าไหร่นะครับดูในหน้าจอนะครับดูหน้าจอตรงนี้ด้วยดูตรงนี้ด้วยนะครับ อืมครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ไม่มีอะไรบ้างนะครับอ่ะ นะครับจะเริ่มบูตแล้วนะ นะครับผมจะวัดไปด้วยนะครับว่าโวลต์มันจะขึ้นเท่าไหร่นะ โดยผมจิ้มตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้คือกระแสไอโวลต์มันนะครับ สิบห้าจุดสี่เก้า นะครับ สิบห้าจุดสี่ห้า โวลต์นะครับ เอ่อในจอนะครับในจอนะครับกระแสมันขึ้น สองจุดห้า แอมป์นะครับแล้วแต่แสงแดดนะครับผม ตอนนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง boost นะครับ อ่าลอง boost ลงก่อนเนาะ อ่าผมจะ boost ลงก่อนนะโดย โดยหมุนตรงนี้นะครับ อ่านะครับมันผมก็จะ boost ลงนะ boost ลงเรื่อยๆนะครับผม อ่าเหลือเท่าไหร่เหลือสิบสี่นะครับ นะครับแอมมันขึ้นไหมแอมขึ้นเหลือเท่าไหร่นะครับ พอผม boost ลงนะครับแอมมันแอมมันจะขึ้น มันจะขึ้นไหมนะครับอ่าผม boost เหลือสิบสามนะครับ เหลือสิบสาม แป๊บนึงนะครับ อ่า boost ลงเหลือสิบสองนะครับ สิบสองจุดอ่าเอาจุด นี่นะครับแอมไม่ขึ้นนะครับพอผม boost ลงนะ boost ลง อ่า สิบสองจุดสี่ แล้วกันอ่าประมาณนี้นะครับ สิบสองจุดสามเจ็ด นะครับ สิบสองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแอมไม่ขึ้นนะครับสังเกตนะครับแอมไม่ขึ้นนะ นี่นะครับในหน้าจอนะ นะครับตอนนี้คือเพื่อนๆอยากวิจารณ์ผมก็ได้นะครับแนะนำผมมาก็ได้นะว่าทำไม boost ลงถึงเอ่อ สิบสองจุดสามเจ็ด แล้วทำไมแอมในหน้าจอมันไม่ขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองผมจะลอง boost ขึ้นอีกนะครับตอนนี้คือผมจะ ไม่ boost ลงต่ำกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าแอมมันไม่ขึ้นแล้วนะอ่ะผมจะลอง boost ดูนะครับ ผมจะลอง boost ขึ้นไปที่ อ่าลองดูนะครับสิบห้านะครับ สิบห้าโวลต์นะครับลองดูนะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะแอมนะ อ่า นะครับ ขึ้นไหมสิบสามแล้วนะครับ สิบสี่โวลต์อ่ะขึ้นแล้วนะครับสิบสี่โวลต์ปุ๊บมันขึ้นเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม แล้วนะครับ ถ้าผม boost boost สิบสี่ปุ๊บนะครับมันขึ้นเลยนะครับแอมขึ้นเลยนะครับ สิบสี่จุดสองเจ็ด สองแปด นะครับเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอ่าผมจะ boost ไปที่อ่า สิบสี่จุดหกเจ็ด ขึ้นไปที่หนึ่งแอมป์แล้วนะครับ มันแล้วแต่แสงแดดด้วยนะ นี่นะครับ สิบสี่จุดหกเจ็ด นะฮะผมจะ boost ไปที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ boost ไปที่สิบห้านะครับ ดูมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับอ่าสิบห้าแล้วนะครับ สิบห้าขึ้นสองแอมป์นะครับประมาณสองแอมป์นะ อ่าเอาสิบห้าประมาณนี้นะครับสิบห้า สิบห้าจุดศูนย์สองประมาณนี้นะครับสิบห้าโวลต์นะ นี่นะครับสิบห้าโวลต์นะ ดูในจอครับ ในจอขึ้น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับผม อ่านี่นะครับผมประมาณนี้นะในจอนะครับ นี่นะครับอ่ากระแสไอ้โวลต์นะครับโวลต์เท่าไหร่นะที่ผม boost ขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ สิบห้าจุดศูนย์สอง นะ มันก็จะขึ้นเอ่อแอมป์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง จุด นะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ ในหน้าจอนะครับ สิบห้าจุดศูนย์สอง โวลต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ boost ขึ้นอีกนะครับ boost ขึ้นอีกนะว่ามันจะขึ้นได้อีกเท่าไหร่นะครับ ผมจะลอง boost ไปที่สิบหกดูนะครับ อ่า อ่า สิบหกแล้วนะครับ สิบหกโหขึ้นไปสี่เลยนะครับ สี่แอมป์ห้าแอมป์เลยนะครับ อันนี้คือสิบหกโวลต์นะครับ สิบหก สิบหกจุด สิบหกจุดหนึ่งห้านะครับ สิบหกจุดหนึ่งห้านะล็อกไว้ นี่นะครับ สิบหกจุดหนึ่งห้า โวลต์นะครับผมนี่นะครับ อ่า ดูครับดูกระแสที่มันขึ้นนะครับ สี่จุดห้า นะครับ ได้ สี่จุดห้า เลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ กระแสนะครับมันจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะ นะครับ สี่จุดห้า สี่จุดหก เลยนะครับผม อ่า สี่จุดสี่ ประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่ก็อุ่นๆนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ตัว boost converter นะครับ อุ่นๆนะครับ ไม่ร้อนเลยครับ เย็นๆนะครับ ไม่มีความร้อนขึ้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่มีความร้อนอะไรขึ้นเลยนะ นะครับ ตัวดูข้างหลังข้างหลังก็อุ่นๆนะครับ นี่นะครับ อุ่นๆนะ นี่นะครับ ก็นี่ครับสังเกตดูนะครับ ตรงจอนะครับ สังเกตดูที่แอมป์นะครับ มันขึ้น สี่ แอมป์กว่าๆเลยนะครับ สี่จุดสาม แอมป์ สี่จุดห้า แล้วแต่แดดเลยนะครับ ตอนนี้คือผม boost ขึ้นไปที่ สิบหก เอ่อ สิบหกจุดห้า โวลต์นะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองวัดใหม่ก่อนนะ ให้เพื่อนเห็นเลยนะครับ อ่า นะครับ สิบหกจุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับ นี่นะครับ ในหน้าจอนี่นะ สิบหกจุดหนึ่งสาม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผม boost ขึ้นไปนะ นี่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลอง boost อีกนะ เดี๋ยวลอง boost อีกนะครับ เดี๋ยวลอง boost อีกนะ ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรไหมนะครับ ถ้าผม boost ขึ้นเยอะนะ อ่า สิบหก อ่ะ ผมจะ boost ไปที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบหก โวลต์ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับ ผม boost ขึ้นไปที่ สิบเจ็ด โวลต์เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ ดูที่หน้าจอนะครับผม นี่นะครับ ผม boost ขึ้นไปที่ สิบเจ็ด โวลต์เลยนะครับผม สิบหกจุดเก้า สิบหกจุดเก้า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับ เป็น สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ สิบเจ็ด นะครับ สิบเอ็ด สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ผม boost ขึ้นไปที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ สิบเจ็ด โวลต์เลยนะ นะครับผม ถ้า boost เกินกว่า เอ่อ ตัว charger มันรับได้ อัน ไอตัว charger ผมนะครับ เดี๋ยวให้ผมให้ดูก่อนนะว่ามันรับได้ที่เท่าไหร่นะครับ charger นะครับ มันรับได้ถึง เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับผม charger นะ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ ก็มันก็ยังอยู่ใน range อยู่นะครับผม เพราะว่าผม boost ขึ้นไปก็ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้มันตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกทีนึงนะ ถ้าผม boost ขึ้น เอ่อแรงมากกว่านี้นะครับ ผมกลัวมันจะมีผลกระทบกับแบตหรือเปล่านะครับผมนะ นี่นะครับ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ boost ลงแล้วนะครับ ให้มันเหลือสัก สิบสี่ โวลต์ก็พอนะครับผม อันนี้คือผม boost ขึ้นให้ดูเฉยๆนะ แต่แอมมันแอมในหน้าจอมันขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ขึ้นไปเจ็ดแอมเลยนะครับผม เนาะเพื่อนๆก็ไม่พูด อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าเรา boost boost ขึ้นเยอะเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ boost ลงก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง boost ลงก่อนนะ เพื่อนๆดูในหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะ boost ลงก่อนนะครับ มันสูงเกินไปนะ อ่า ให้มันเหลือสัก สิบห้า ก็พอนะครับ อ่า ผมจะ boost ให้มันเหลือสัก สัก สิบห้า แล้วกันเนาะ สิบห้า โวลต์แล้วกันครับผม ก็ผมจะ boost ให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ เหลือ สิบห้า โวลต์นะ ประมาณนี้นะครับผม สิบห้าจุดศูนย์ห้า โวลต์นะครับ กระแสที่มันชาร์จลงแอมนะ ไอ้ลงแบตเตอรี่นะครับ กระแสแอมนะครับ มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก boost ให้มันสูงก็ได้นะครับ boost ขึ้นไปสัก สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์นะครับ ไอ้ สิบเจ็ด สิบแปด โวลต์นะครับ แอมป์มันก็จะปรับเพิ่มตามด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรไหมอะนะ แต่ว่าดูแล้วมันก็ตัว boost converter ก็อุ่นๆนะครับผมอุ่นๆนะ ตัว power supply มันมีพัดลมอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วนะครับผม ผมกลัวมันจะมีผลกระทบกับตัว ชาร์เจอร์นี่ครับ ชาร์เจอร์กับตัว boost converter นี่นะครับผม แล้วก็ตัวแบตด้วยนะครับผม อ่ะ คลิปนี้นะครับ ผมก็ทดสอบให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าเอ่อ boost converter นะครับ กับ power supply computer แล้วก็ตัวแผงอะมอร์ฟัสนะครับ มันสามารถใช้ร่วมกันได้นะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟจาก power supply เข้าตัวชาร์เจอร์ตรงๆแล้วเนี่ย แอมป์มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันต้องผ่านตัว boost converter ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับ เพื่อนๆกันแล้วแต่เลยนะครับ เอามาต่อแล้วก็มา boost เข้า boost แอมป์ boost กระแส boost โวลต์เข้านะครับ มันก็สามารถใช้งานได้นะครับผมนะ อันนี้คือทำแบบประหยัดเลยนะครับ ก็คือ power supply นี่คือหาตัวเก่าๆของผมนะครับ หรือเพื่อนๆสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามร้านขายของกงของเก่าหรือไปงัดคอมพิวเตอร์เก่าๆมาแล้วก็มา ดี ไอ วาย ได้นะครับผม โดยมาผ่านตัว buck converter ตัวนี้นะครับ มาผ่าน boost converter นะครับ ก็เข้า charger เลยก็ได้นะครับ แอมป์มันก็จะขึ้นนะครับผมเนาะ แล้วก็ลงแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่การทดลองนะครับผม อ่า นะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ วิจารณ์ผมมาได้นะ คอมเมนต์มาได้นะครับผม อ่า ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ ไปก่อนแล้วครับผม กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม